Wildtrak แต่งสไตล์เศรษฐีดูไบแต่งหล่อยังไงมาดูกันค่ะ คันนี้คือ เอเวอเรสต์รุ่น Wildtrak ขับเคลื่อนสี่ล้อ ราคาตัวรถยังไม่รวมแต่งอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนสองหมื่นสองพัน บาท ใส่กระจังหน้าสเกิร์ตหน้าหล่อๆเลย ใส่ล้อแม็ก ยี่สิบ ค่ะ เปลี่ยนโช้คบันไดข้างไฟฟ้า ท้ายแต่งท่อไอเสียเป็นท่อ เอช เค เอส สีรถเรา wrap เทา Raptor ทั้งคันเลยนะ ส่วนโคมไฟทำเป็นสีชาด้วยนะคะ แต่งหล่ออะไรกันบ้าง เดี๋ยวพามารีวิวทีละจุดกันเลยค่ะ คันนี้เป็นรถเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร bi-turbo เกียร์ออโต้นะคะ สิบ สปีด เป็นเกียร์ e-shifter ไฟฟ้าด้วย มาพร้อมกับระบบช่วยจอดด้วยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ โลโก้คำว่า Wildtrak นะคะ มาแล้วจากโรงงานนะคะ ส่วนสีที่เห็นอยู่คือเรา wrap สติกเกอร์ทั้งคันเป็นสีเทา Raptor ค่ะ กระจังหน้าใส่กระจังหน้า Raptor วี หก ทำเป็นสีดำเงาค่ะ ไฟกระจัง แอล อี ดี สาม จุดทำเป็นสีขาว ไฟหน้าเป็นไฟ Matrix แอล อี ดี ค่ะ wrap โคมเป็นสีชาด้วย ครอบไฟหน้าค่ะ ใส่เป็นครอบไฟหน้าสีดำเงา สเกิร์ตด้านหน้าใส่ Victor ค่ะ ทำสีเดียวกับตัวรถและคางด้านล่างทำเป็นสีดำเงาค่ะ มาดูด้านข้างของตัวรถกันต่อเลยค่ะ ด้านข้างตัวรถใส่คิ้วล้อ ขนาดไซส์ สี่ นิ้วนะคะ เป็นทรงหยักค่ะ ล้อแม็กคันนี้ใส่ล้อเวกค่ะ เป็นล้อที่มีน้ำหนักเบานะคะ แล้วก็ก้านสวยมากๆเลย เป็นก้านตัว วาย แบบนี้นะคะ จับคู่กับยาง Toyo Open Country ยาง เอ ที สเปคอยู่ที่ สองเจ็ดห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ ลูกค้าที่ต้องการจะขับรถแบบออฟโรดเนาะ แล้วก็ขับถนนดำด้วยนะ แนะนำเป็นยางสเปคนี้เลยค่ะ ส่วนเบรกนะคะ เรามีการปรับเปลี่ยนเบรกด้วยนะ ใส่จานด้านหน้า สี่ศูนย์ห้า นะคะ เป็นตัว หก pot แล้วก็ตัวครอบเบรกเป็นสีเขียวมะนาวแบบนี้ค่ะ ช่วงล่างนะคะ ก็โหลดเตี้ยลงไป สอง นิ้ว โดยการที่เราเปลี่ยนโช้ค Profender โอ เอ็ม สองจุดห้า เป็นตัว sub tank แยกปรับได้ แปด ระดับด้วยนะคะ เปลี่ยนลูกหมากกันโคลง แล้วก็เปลี่ยนปีกนกปรับองศาของ Profender บอกเลยว่าตัวนี้จัดตัวสุดไปเลยนะคะ การโหลดเตี้ยนะคะ ก็มีข้อดีก็คือว่า ตัวรถจะยึดเกาะถนนได้ดีนะคะ แล้วก็ก้าวขึ้นลงรถได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ บันไดข้างนะคะ ตัวนี้ทำเป็นบันไดข้างไฟฟ้า สามารถจะพับเก็บได้นะคะ เวลาที่เอ่อเราเปิดประตูรถนะคะ บันไดก็จะลงมาแบบนี้นะ ทำให้เราสามารถที่จะก้าวขึ้นลงรถได้สะดวกมากยิ่งขึ้น ถ้าเราปิดประตูนะคะนี่ บันไดก็จะพับไปแบบนี้เลยนะ สำหรับบันไดนะคะ เราเปิดประตูฝั่งไหนนะคะ ก็จะลงแค่ฝั่งที่เราเปิดนั่นเองค่ะ ราวหลังคาทำเป็นสีดำเงาค่ะ ตัวนี้เป็นราวหลังคาที่สามารถจะติดแหลกได้เนาะ ฟิล์ม ลูกค้าสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มได้ อยากจะติดความเข้มเท่าไหร่นะคะ ติดกันสาดให้ครบทั้ง สี่ ชิ้น เบ้ารองมือทำเป็นสีดำเงาค่ะ คิ้วล้อติดให้หมดทั้ง สี่ คิ้วล้อเลยนะคะ ล้อแม็กยางนะคะ สเปคเดียวกับด้านหน้าเลย ส่วนด้านหลังเราจะต้องเปลี่ยนสปริงด้วยนะคะ เพราะว่าโหลดเตี้ยลงไป สอง นิ้วค่ะ เปลี่ยนโช้คทั้งหมด สี่ ต้นนะคะ จานด้านหลังใส่จาน สี่ร้อย นะคะ เป็นตัว สี่ pot ค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวเบรกไฟฟ้าด้วย ท่อไอเสียค่ะ เราแต่งท่อไอเสียเป็นท่อสูตร ท่อ เอช เค เอส ปลายเป็นเคฟลาคาร์บอนแบบนี้หล่อมากๆเลย แล้วก็รีดแรงม้าได้อีก หนึ่งถึงสาม แรงม้าเลยทีเดียวนะคะ ได้เสียงที่นุ่ม ทุ้มและหล่อมากๆค่ะ ส่วนด้านท้ายของตัวรถค่ะ เรามีติดตั้งสปอยเลอร์เพิ่มเติมนะคะ แล้วก็สเกิร์ตด้านล่างเป็นของงาน Victor ครอบท้ายนะคะ ใส่คาดท้ายเป็นเอเวอเรสต์นะคะ ตัวนี้ก็จะมีไฟนะคะ เป็นสีขาวกับสีแดงค่ะ ส่วนโคมไฟ wrap ฟิล์มด้วยสีชา และตัวชุดครอบไฟด้านหลังเป็นสีดำด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับการจัดทรงโหลดเตี้ยสไตล์เศรษฐีดูไบแบบนี้นะคะ เป็นอะไรที่ฮิตมากๆนะสำหรับช่วงนี้นะคะ แล้วก็พี่ๆท่านไหนนะคะ ที่อยากจะได้รถสมรรถนะดีๆนะคะ ตัวนี้เป็นรถรุ่นท็อป มีระบบช่วยเหลือการขับขี่มาจัดเต็มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยขับช่วยเบรกช่วยจอดนะ รถมันฉลาดมากๆนะคะ แล้วก็มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันอีกด้วยนะคะ ใครอยากได้รถแต่งหล่อเท่แบบนี้โทรหาส้มจี๊ดได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า เก้า เก้า สาม สี่ หก ส้มจี๊ดฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์โชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศค่ะ เราเป็นโชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศมา สาม ปีซ้อนแล้วนะคะ อยากได้รถหล่อๆเท่โทรมาเลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย